สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับคนที่ชอบ City Car Hatchback ห้า ประตูขนาดเล็ก น่าใช้งานคล่องแคล่วจอดที่ไหนสบายๆนะครับ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลปลอดภัยหายห่วงนะครับ ตามซอกซอกซอยมุดได้ทุกอย่างนะครับ คันนี้เขาบอกว่าเป็นมินิแห่งแดนปลาดิบนะครับ คันนี้คือ SUZUKI SWIFT ปี สองพันสิบ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส หน้าเดิมท้ายเดิม body สวยๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอน ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายไม่เคยแกะ เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้อาศัยอยู่ในด้านย่านหรูของประเทศอีกหนึ่งย่านนะครับ ย่านสุขุมวิทนะครับ คันนี้เราเอามาจากที่สุขุมวิทนะครับ ลูกค้านะครับขับจากแค่คอนโดไปทำงานเท่านั้นเองนะครับ ไม่เคยขับออกนอกต่างจังหวัดแต่อย่างใดนะครับ ดูแลเป็นอย่างดี เข้าศูนย์บริการทุกระยะ ผ่านการดูแลจากช่างผู้เชี่ยวชาญของซูซูกิทุกระยะนะครับ อย่างยางที่เลือกใช้นะครับ เป็นยางมิชลินนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ยางชุดนี้ต้องมี สองหมื่นกว่าบาทนะครับ ปีไม่ลึกนะครับ คันนี้ยางยางคันนี้ปีไม่ลึกนะครับ สามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลหรือหลายปีเลยนะครับ ปีไม่ลึกนะครับ ดอกยังหนาปักๆเลยนะครับ ไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากสำหรับรถปี สองพันสิบ และที่สำคัญคันนี้คือเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ประหยัดน้ำมันถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ดูทรวดทรงองค์เอวนะครับ ทรงล้ำสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่เชยนะครับ คนนิยมใช้เป็นจำนวนมาก เขาถึงบอกว่าเป็นมินิแห่งแดนปลาดิบนะครับผม นี่นะฮะ ด้านในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ คนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็นั่งได้นะครับ เพราะว่าหลังคานะครับ อ่าเขาเรียกอะไร ceiling อ่ะมันสูงมากๆนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้านะครับนะฮะและพวงมาลัยมีแอร์แบ็กสั่งคนด้านข้างมีแอร์แบ็กมี multifunction ที่พวงมาลัย กุญแจเป็นแบบ keyless เหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยเกียร์เป็นออโต้แบบขั้นบันไดเหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยนะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบ ที่ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากนะครับ นี่นะฮะมีกุญแจ keyless แบบนี้มา ไม่จำเป็นที่จะต้องขันสตาร์ทนะครับ แค่เหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกแบบนี้ แล้วสตาร์ทได้เลยนะครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะรถสตาร์ททีเดียวติดนะฮะภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับเบาะหนังไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสภาพอยู่ในสภาพที่ดีมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เราทำการเก็บช่วงล่างนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้วนะครับ ทั้งงานช่วงล่างงานสีนะครับ อะไรที่ไม่สวยเราจัดการเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะพร้อมถอดซักถอดฟอกถอดสปาตามสไตล์ของ IZE USED CAR ขัดเคลือบสีให้เป็นอย่างดีนะครับ ผมสามารถเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะฮะด้านหลังนะครับ กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับ ตามสไตล์ SUZUKI SWIFT นะครับผมบางครั้งผมรีวิวไปผมยังคิดว่ามันเป็นมินิเลยนะฮะนี่นะฮะเบาะหลังสามารถพับราบลงไปได้นะครับ สามารถขนของได้เยอะนะครับ สามารถพับราบลงไปได้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ฮะพับราบลงไปได้สามารถขนของได้เยอะนะครับ ผม ด้านล่างด้านล่างก็สามารถใส่ของได้สอง layer เป็นแบบกู่แข็งเดิมจากโรงงานหมดข้างบน ใส่ข้างล่างได้ด้วยนะครับ แล้วก็หลุมอะไหล่แม่แรงต่างๆนะครับ ไม่เคยเจาะติดแก๊สอุดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ สวยงามนะครับอะไหล่ต่างๆมีมาครบนะครับ ไปละ อ่ะมีเสียงดังโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจัดนะฮะ นี่นะฮะสวยงามนะครับ ฝากระโปรงท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับผมนี่นะฮะเม็ดอาร์คเดิมๆทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับผม กุญแจเป็นระบบแบบ keyless นะครับนี่นะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับสามารถกดล็อกแบบ central lock ได้ทั้งหมดนะครับล็อกจากตรงนี้ก็ได้ปลดล็อกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านในกว้างขวางนั่งสบายนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม ห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผมไฟหน้าใสกิ๊กๆเลยนะครับผมมีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกเลยนะครับผม นี่นะฮะแล้วให้ทะเบียนคันนี้ไปเลยนะครับสามหนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งห้าให้ไปเลยนะครับเลขทะเบียนสวยๆนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับมีแค่เศษดินเศษฝุ่นเศษทรายตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่เคยทำสีห้องเครื่องแต่อย่างใดสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่นะฮะ ไม่เคยแกะเลยนะครับทุกอย่างเดิมๆนะครับผมรถไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับเรายินดีให้ท่านตรวจสอบทุกอย่างนะฮะคันนี้ book service ต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในรถแล้วเดี๋ยวไปรถทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ ซื้อให้คุณลูกใช้งานหรือว่า ซื้อใช้งานเป็นรถคันแรกซื้อใช้งานเป็นรถสำรองเอาไว้ใช้ในบ้านผมบอกเลยนะครับโคตรโอเคเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่อึดถึกทนกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์มินินะครับผมนี่นะฮะดูกำปั้นนะฮะเหลือขนาดนี้ฮะผมสูงร้อยเกือบร้อยเจ็ด ผมสูงร้อยเจ็ดสิบหกนะครับนี่นะฮะนี่นะฮะคนร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบกว่าเนี่ยสบายๆเลยนะครับไม่เล็กนะฮะ นี่นะฮะแล้วดูกระจกหน้านี่ฮะวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับคอนโซลคอนโซลกว้างนะครับ book service ต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ book service ต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับเข้าสู่ทุกระยะเลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ กุญแจ เล่มและกุญแจสำรองยังมีอยู่ครบนะครับเป็นรถมือเดียวแท้ๆนะครับ นี่นะครับรถมือเดียวแท้ๆนะครับ นี่นะครับรถมือเดียวแท้ๆนะครับ นี่นะฮะ คันนี้ผมรู้จักเจ้าของด้วยนะครับคันนี้ผมรู้จักเจ้าของด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็น กลุ่มของรุ่นพี่ผมนะครับผม เห็นมันมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับคันนี้ ใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเดลเลอร์นะครับรถโดยรวมเอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมมีหน้าที่ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับทุกอย่างเราเก็บงานมาให้หมดแล้วนะครับทุกอย่างเราเก็บงานมาให้หมดแล้วนะฮะ นี่นะฮะขับดีจริงๆนะครับผม ขับดีมากๆนะครับและสวิฟเป็นรถที่น่ารักน่าใช้งานเอาไปจัดตรงลงล้อหน่อยโคตรหล่อเลยผมบอกเลยนะครับผู้หญิงก็ชอบผู้ชายก็ชอบนะครับผมผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เด็กวัยรุ่นก็ใช้ได้นะครับซื้อให้ลูกให้หลานขับขี่ไปเรียนมหาลัยเนี่ยน่ารักมากๆนะครับดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับแค่แสนกว่าบาทได้รถดีๆแบบนี้ไปใช้งาน อึดถึกทนประหยัดน้ำมันต้องยกให้เขาดูดีหรูมีสไตล์ต้องยกให้เขาเลยนะครับผมได้ inspiration ในการออกแบบมาจากฝั่งของ Mini Cooper นะครับเขาถึงบอกว่าเป็นมินิแห่งแดนปลาดิบยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมนี่นะฮะตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์อ่อนหรือส่งเป็นเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองคุยกับคนในบ้านให้เสร็จสรรพนะครับมีราคาสุดท้ายในใจยังไงโทรคุยกันนะครับขายให้ได้ขายให้นะครับน้องไม่ได้เอากำไรอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับอยากให้รถดีๆกับพี่ๆ เอฟ ซี เอาไปใช้งาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเห็นคลิปแล้วอย่าจองมัดจำมั่วซั่วนะครับอย่ามัดจำถ้าไม่พร้อมจริงๆขอให้คนที่พร้อมจริงๆเท่านั้นเอาไปใช้งานนะครับอย่าไปกักคนอื่นเลยนะครับผมบอกเลยพี่ๆเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนเชื่อน้องเถอะครับน้องไม่เคยโกหกอยู่แล้วฝากขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านที่อุดหนุนกันด้วยนะครับทุกคนนะครับไม่ได้มาดูรถที่ร้านส่งไป happy ทุกคนนะครับผมนี่นะฮะคันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่น้องอยากจะมอบให้นะครับหากขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนกับ SUZUKI SWIFT ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบ ในราคาแค่แสนกว่าบาทขอบคุณครับ